เรามาดูวิธีสอยผ้าแบบก้างปลากันนะคะ เราจะสอยสลับซ้ายขวา แบบนี้นะคะ แล้วก็ถอยมาขวา เวลาถอยมาฝั่งขวาก็จะเป็นฝั่งที่เป็นผ้าถุงของเรานะคะ ส่วนตัวนี้เป็นผ้าที่เราพับขึ้นมา แล้วก็สะกิดมาฝั่งซ้าย สะกิดมาฝั่งซ้ายแล้วก็ขวา ไม่ต้องห่างกันเยอะนะคะ ประมาณหนึ่งเซน ประมาณหนึ่งเซน แล้วก็ไม่ต้องใช้ด้ายยาวเหมือนช่างตุ้ยก็ได้นะคะ ใช้สั้นๆก็ได้ ถ้าใช้ยาวมันจะพันกันแบบนี้นะ แล้วก็ถอยมาประมาณหนึ่งเซน สลับซ้ายขวานะคะ เป็นวิธีสอยกระโปรงหรือว่าสอยผ้าถุงแบบก้างปลานะคะ ส่วนมากเราจะสอยแบบชาย ชายโพ้งแล้วก็พับ ส่วนมากจะสอยแบบก้างปลา ที่โพ้งแล้วก็พับขึ้น เพราะ เพราะว่ากระโปรงตัวนี้เป็นกระโปรงย้วย ชายเขาจะบาน จะพับลงแล้วมันจะเหลือ เราจะใช้วิธีโพ้ง แล้วก็สอยแบบก้างปลาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถอย แบบนี้นะ แล้วก็ถอย สอยผ้าแบบก้างปลา บางคนพับลงไปอีกรอบเขาก็สอยก้างปลาเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ช่างแต่ละคนจะทำนะคะ จะเป็นชายย้วยแล้วเขาจะบานมาก ถ้าเราพับลงไปอีกรอบแล้วมันจะย่น เราใช้วิธีโพ้งพับ แล้วก็สอยนะคะ นี่ สอยให้เสมอแบบนี้นะ แบบนี้เขาเรียกว่าสอยก้างปลานะคะ เขาจะเป็นหยักหยักหยัก หยักขึ้นหยักลงจะประมาณนี้นะคะ นี่เขาเรียกว่าสอยก้างปลา เราสะกิดให้เสมอกันนะคะ ฝั่งนี้ก็ริมทางนี้ ฝั่งนี้ก็ริมรอยจากโพ้ง ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูสวยงามดูเรียบร้อยนะคะ สอยแบบก้างปลา